ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัว กลัวไหม นิดนึง ไม่กลัวเลยเหรอโอ้ And do you want to touch it? อยากจับงูหรือเปล่า อยากไหม อยากนะครับ โอเค We have the smaller one. You can touch, you can hold and take a photo with it. พี่มีงูตัวเล็กน่ารักน่ารักนะครับ ให้น้องมาริโอจับน้อง พร้อมไหม พร้อมนะครับ โอเค ทางนี้นะครับหันมาทางนี้ โอเค And we come to see the last program of today. เดี๋ยวรอนะครับ แป๊บนึงนะครับ งูตัวสุดท้ายของเรากำลังจะออกมาแล้วนะครับ โอเค Wait a moment for the last one. โอเค รอสักครู่นะ เดี๋ยวงูตัวสุดท้ายกำลังจะออกมาแล้ว แล้วก็งูตัวสุดท้ายของเรานะครับก็คือ งูหลามนะครับ โอเค ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอ่ะ เอามือจับประคองประคองไว้ เดี๋ยวทางนี้
เฮ้ยโอ้เรา
โอเค มองกล้องนะครับ ไม่ต้องมองงูทำ Look at the camera, not look at the snake. This is the Burmese python. This python is born in our snake farm, very tame, very decline and not bite anybody. ชูสองนิ้วด้วย ไหนยิ้มยิ้มชูสองนิ้ว ไม่ต้องกลัว <laughs> โอเคนะครับ